งานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค กรุงเทพมหานคร ได้เสร็จสิ้นแล้ววานนี้ โดยปีนี้หอการค้าไทยจัดขึ้น เนื่องในโอกาสครบรอบการก่อตั้ง เก้าสิบ ปี โดยนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เข้าร่วมและรับข้อเสนอทางเศรษฐกิจจากหอการค้าทั่วประเทศ หรือสมุดปกขาว พร้อมกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่อง The Time to Act is Now พลิกวิกฤตฟื้นเศรษฐกิจไทยให้ยั่งยืน โดยระบุถึงการเดินทางไปร่วมประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ สามสิบ ที่นครซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา และได้พบปะกับผู้นำประเทศต่างๆ หน่วยงานภาครัฐและเอกชนชั้นนำระดับโลก เช่น Facebook Tesla Google Microsoft ทำให้เห็นถึงศักยภาพประเทศไทยในหลายด้าน ทั้งเรื่องความพร้อมด้านคมนาคม โดยเฉพาะเรื่องของ Clean Energy โดยย้ำวัตถุประสงค์การเดินทางไปเยือนต่างประเทศ เพื่อค้าขายและเชิญชวนให้นักลงทุนมาลงทุนในไทย ผ่านการได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆที่นักลงทุนจะได้รับ เช่นมาตรการสนับสนุนด้านภาษี และมาตรการต่างๆ ที่สามารถ offer นักลงทุนต่างประเทศ ให้มาลงทุนในไทยได้ อย่างไรก็ตามในเรื่องของ เอฟ ที เอ จะเป็นอีกวาระที่สำคัญของรัฐบาลนี้ ที่จะเดินหน้าเต็มที่และทำให้เกิดผลโดยเร็ว และเพื่อให้มั่นใจว่าการลงทุนจะเกิดขึ้นได้จริง วันนี้จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือกัน เพื่อหาแนวทางที่ชัดเจนต่อไป
ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันเราต้องทำงานกันนะครับและท่านเองก็บอกว่าไปเอเปกมาเนี่ยเราประสบความสำเร็จอย่างสูง ผมบอกว่าผมยังไม่มองอย่างนั้น ผมมองว่าเรายังต้องทำได้อีกเยอะ ก็จะนัดทีม wrap up ที่เราไปทำกันมาว่าแต่ละหน่วยงาน แต่ละกระทรวงทบวงกรมต้องไปทำอย่างการบ้านยังไงต่อ ต้องไปติดต่อยังไงเขาต่อ เพื่อให้ make sure ว่าการลงทุนนั้นเกิดขึ้นได้จริง ๆ นะครับ
ด้านนายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย กล่าวถึงประเด็นสำคัญในสมุดปกขาว คือการปฏิรูปหรือรีฟอร์มประเทศในระยะยาว ด้วย สี่ แนวทางประกอบด้วย การยกระดับ Innovation Digital เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเทคโนโลยี และยกระดับมาตรการ Talent Immigration Policy ดึงดูดชาวต่างชาติที่มีความสามารถเข้ามาทำงานในไทย นโยบายเพิ่มจำนวนประชากรและพัฒนาประชากรให้มีคุณภาพ สนับสนุนภาคธุรกิจทั้งขนาดเล็กและขนาดกลาง หรือ เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน ควบคู่ไปกับการแก้ปัญหาหนี้สิน และการเสนอการพัฒนาเมืองรอง สิบ จังหวัด ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลัก เพิ่มรายได้และลดความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชน
เราเห็นว่าขณะนี้ประเทศไทยคงจะต้องมีการ reform นะครับ เนื่องจากว่า wave หนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่อง Eastern Seaboard wave ที่สองก็เกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมเพื่อส่งออก และ wave ที่สามก็เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยว ซึ่งขณะนี้จะไปเหมือนเดิมๆไม่ได้แล้ว จะต้องมีการ reform อย่างไรนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรามีการจัดสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องห้าภาคนะครับ ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร และเรื่องอะไร ที่จะนำเสนอให้กับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
อย่างไรก็ตามภาคเอกชนเห็นว่าความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนต้องมีขึ้นเพื่อเป็นการผนึกกำลังฝ่าฟันวิกฤต อุปสรรคและความผันผวนต่างๆ ให้ประเทศไทยมีความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจมวลรวมหรือ จี ดี พี ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าต่อปี และสามารถก้าวไปสู่ประเทศที่มีอันดับความสามารถในการแข่งขันที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง พนิษฐ์นาถขวัญแสนสุข รายงาน